การปรับมีการเปลี่ยนดึงคู่นี้มาเจอกันก่อนนะครับก็เลยไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียวครับสบายๆกรรมการด้านบนเวทีมอบให้กรรมการจิรศิลป์ศิลรัศกุลนะครับ ส่วนให้คะแนนสามท่านมีกฤษณัฐบุญญาติธงชัยกิจดำรงวินิจกุลแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศครับ
นี่ครับดูประวัติของทั้งคู่นะครับไฟแดงมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับครับนายธนาโชติมาพงศ์สิบเก้าปีครับจากอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรดีกรีนี่รองแชมป์มวยรอบของ ซี พี เอฟ เงินล้านนะครับ แล้วก็มี เสี่ยก๊อฟนะครับเสี่ยก๊อฟทราย ผมนะครับ นักชกในดวงใจนี่ก็โอ้โหดาวดังระดับแชมเปี้ยนเลยครับก็คือปังตอพอหลักบุญ ห้าสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้แปดแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
มีข่าวฝากจากกฟกนะครับหรือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับกฟกนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรและก็สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรนะครับเพื่อคัดเลือกตัวแทนเกษตรกรให้เข้ามาร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรนะครับที่หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศที่อำเภอกำหนดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงเช้านะครับไปจนถึง สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามครับก็ย้ำเลยนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศครับ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ
นี่ครับ วันนี้
อ่ะคู่นี้ก็สองคนสองสไตล์เลยแหละครับ ฝีมือซ้ายครับ อยู่ที่มุมแดงครับ ส่วนน้ำเงินนี่ โอ้โหประเภทใหญ่อะครับในนี่แข็งแรงเลยครับ เดี๋ยวดูครับม้าตีนต้นกับม้าตีนปลายเตะซ้ายไปก่อนครับมังกรเพชร ลูกศิษย์ของพี่ก๊อฟสายบุญสนุกเกอร์คลับนะครับเอาแข้งขวามาเจอหมัดหนึ่งสองเอาหมัดซ้ายมาสักครู่แหมเหมือนจะมีย่อนิดหนึ่งหรือเปล่าครับจังหวะโดนเข้าไปหรือว่าเสียหลักครับ
โอ้โห คุณเอกคุณออสเดี๋ยวดูครับรางวัลจากคาทัศเดี๋ยวจะออกอีกหรือเปล่าครับออกไปแล้วนะครับสำหรับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัสจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อนะครับและนอกจากนั้นครับ สำหรับคาทัสนะครับท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับเรียนเชิญที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
ตื่นเต้นแล้วนะครับคู่รองของเราครับมังกรเพชรนี่ดังมาก่อนครับกระดูกขัดมันเลยครับ ในรุ่นเล็กๆนี่ถือว่าเบอร์ต้นๆครับเคยเจอกับด่วนเก้าเก้ามาแล้วนี่หลายครั้งแล้วก็เร้าใจทุกครั้งครับสำหรับมังกรเพชรนะครับแหมพูดถึงด่วนเก้าเก้าพรุ่งนี้นะครับด่วนเก้าเก้าก็จะชกเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการขยับรุ่นขึ้นมาชิงแชมเปี้ยนในรุ่นไลท์ฟลายเวทช่อง ทรู โฟร์ ยู กับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับพรุ่งนี้คู่เอกนะครับด่วนเก้าเก้าสจต้งประจีนชิงหนึ่งร้อยแปดช่อง True for You กับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์คู่เอกพรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ไม่ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับ เอาละครับเสียงระฆังมาครับหมดยกแรกครับพักแป๊บเดียว
แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ครับ และแอนตาซินยังมีรางวัลให้นะครับสำหรับรางวัลอุ้ยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับ แอนตาซินจะมอบให้ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกัน และสำหรับนักชกที่มีแผลแตกครับ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินนี่เข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้ไม่ใครก็ใครแหละครับออกอาวุธกันต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมังกรเพชรนี่ขวามีไว้ยืนครับซ้ายหนักแรงจากยโสธรครับ เด่นผาด่างนี่ก็อยู่ในแคมป์อยู่ในเครือแดงรถดีแล้วก็พิวุฒิพอหลักบุญแหละครับเป็นการเบ่งขึ้นมาของทั้งคู่นะครับจริงๆก็จะอยู่ประมาณนักร้อยสิบนิดๆโอ้โหหมัดซ้ายมีศอกมาเอาละครับป้ายหน้าขวางไว้ขวางแล้วขวางแล้วตี ว่าดูช่วงช่วงกระยาวมากเลยครับแหมเจอบิดเหลี่ยมนิดนึงครับ
โอ้อาศัยช่วงยาวๆครับ อาศัยใหญ่ๆครับตีน้ำน้ำเนื้อเนื้อแต่ว่ามังกรเพชรเองก็มีหลักเหลี่ยมครับ เอามาผ่อนหนักเป็นเบาครับ เตะซ้ายเอาหลุดอุ้ยแหม ต้องก้มลงหลบแบบนี้แต่ว่าหลบท่านี้เสียวเหมือนกันครับหมัดซ้ายครับมังกรเพชร จ้องหน้าจ้องตาครับซ้ายเตะเจาะล่างมาครับเจอแข้งขวาหน้าของมังกรเพชรครับ เด่นผาด่าง อ้าวนายยังไม่ตีกรรมการก็จับแยกแล้วครับ
มาดูครับ ดูเกมแล้วมาแบบนี้มีเหลืองมีเหลืองแน่ครับมาแล้วคุณวิเชียรสมภพลุงโลดครับท่านก็รับชมผ่าน ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ อยู่แล้วครับศึกเพชรยินดี เดี๋ยวโชว์ฟอร์มดีนี่อาจจะมีโทรมาอัดฉีดเลยครับจากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์โอ้ยตื่นเต้นแล้วคุณออสตื่นเต้นแล้ว
นี่นี่แหละครับมวยถูกที่ถูกเวลาถูกคู่ครับ เสียโบ๊ทเสียเนาเสียตังเฮียอาจัดให้ครับในหัวมิดมาประกบแบบนี้ก็เชียร์กันไม่ถูกเลยครับอ่าอีกคนนึงได้นอกซ้ายจัดจัดอีกคนนึงนี่แหม่เข่าแหลมแหลมครับปักศอกเข้าไปวงในพยายามจะมัดเอาละครับเอาละครับมาเข็นเข็นยัดเข่าเข้าไปครับ
ช่วงปลายๆนะครับยกที่สองครับ หมัดขวาหน้าครับพยายามโฉบไปต่อยก่อนเลยแล้วครับมังกรเพชร มีจังหวะเร่งจังหวะทำจังหวะผ่อนนะครับ แข้งขวาของเด่นผาด่างครับ มังกรเพชรขยับเข้ามาแล้ว อ้าวได้ไปหน่อยนึงหมัดขวาครับก่อนจากหมดยกที่สอง
เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับและขอขอบคุณเครื่องดื่มโสม โอ ที โสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์ อัลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทและวันนี้ต้องขอบพระคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองครับยกที่สามแดงนี่มังกรเพชรกอล์ฟทรายมูลสนุกเกอร์ส่วนน้ำเงินโอ้โหมาแกมีโชว์บินตีด้วยนะครับ เด่นผาด่างแดงรถดีครับ อ่าแข้งซ้ายอยู่ที่แดงเข่าแหลมแหลมเสียบทะลุอยู่ที่น้ำเงินครับ ติดโอ้โหแกเสียเอามีศอกด้วยเอาล่ะครับมาถ้าโอ้ไม่ฟันมาฟันคืนหมัดมาเอาล่ะครับพี่เอกดูเดือดแล้วครับ
โอ้แฟนๆถามหาพอดีครับพอถามหาปุ๊บมาปั๊บแต่ก็โดนคืนเหมือนกันนะครับศอกขังมังกรเพชรครับ และนี่ครับในของเด่นผาด่าง เสียบแหลมแหลมมีบินตีด้วยนะใหญ่ก็ใหญ่กว่าครับอ้าว เจอเจอเอาสับเข้าไปก่อนครับเด่นผาด่างไม่เสียบไม่เสียบเจอกำปั้นหนึ่งสองเอาแต่ก็จะเสียบแต่ก็จะเสียบ วงใน วงในเอา อ้าว ลุยลุยกันต่อครับดีบไว้ก่อนครับมังกรเพชร
โอ้โหดูครับ มาหาถือว่าโอ้ยยกเดือดยกคุณภาพอีกแล้วครับหลองคู่เอกของเรามังกรเพชรอ้าวเดี๋ยวดูเด่นผาด่างเสียไปเสียไปโอ้โหแต่ว่าโดนโต้กลับมาที่แม่หน้าสะบัดหน้าหงายเหมือนกันดูครับโอ้ยตอนนี้มาดูมังกรเพชรมังกรเพชรมาหาเด่นผาด่างเดี๋ยวดูโอ้ซ้ายกับขวา
อ่ะวัดกันเลยครับวัดกันเลยครับ หมัดกับแข้งซ้ายเป็นของแดงครับน้ำเงินก็มีเข่าอ่าผลักออกไปไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับมังกรเพชรโอ้โหแต่ว่าโดนกระซวกเข่าคืนมาอ้าวล็อกอ้าวอ้าวตัวเล็กขึ้นขอบมาเจอตัวใหญ่เททิ้งไปเลยครับ
โอ้จะไปตีสู้กับเด่นผาด่างเดี๋ยวดูครับคิดผิดหรือว่าคิดถูกเอาขวาหลุดเจอหมัดคืนมาครับเราเสียบ โต้เหมือนกันนะครับเด่นผาด่าง มังกรเพชรขยับขยับขยับเด่นผาด่างสับซะเลยครับอ่าเอาถีบไว้ ขยับเข้ามาอีกทีครับลำเลียงเกมเข้ามาหามังกรเพชรทำไม่ทำอ้าวย่อไม่ย่อย่อไม่ย่อจังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ้โหดูครับแม่จังหวะลักไก่นิดเดียวเองครับอ้าวอ้าวอ้าว ตั้งไว้ตั้งไว้เอาโดนเสียบมาเอาสับอีกแล้วสับอีกแล้วอ้าวสับคืนสับมาสับคืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่แอนตาซินได้แจกแล้วครับคู่นี้แม่เข็มละห้าร้อยบาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับโอ้ยแม่บ้าเลือดแล้วครับเด่นผาด่าง มาดูครับโอ้โห ดูมาเลือดไหลโกรกเลยครับเอ้าโอ้หมดยกที่สามครับโอ้โหแต่ว่าดูครับ บ้างอ่ะรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศน์จัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์นะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้รถรถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเลือกรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรีศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า ห้า ห้าขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
อ่ะไม่อยู่ห่างแล้วครับเด่นผาด่างครับมีบทเรียนแล้วครับปลายยกที่แล้วนี่ไปอยู่ห่างนิดเดียวโดนศอกของมังกรเพชรอ่ะพยายามจะติดตัวมังกรเพชรอยู่ไหนเด่นผาด่างบอกน้องน้องขอไปด้วยแต่ว่าน้องโดนซ้ายไปก่อนนะครับ
โอ้พยายามเตะซ้ายแล้วหมุนตัวเองออกมาครับไม่ให้จับเอาวงใน วงในครับเด่นผาด่างตีไม่ตีเอาเสียบซ้ายไปตีเข่าขวามามังกรเพชรหนีไม่ออกก็พยายามตีสู้ครับ แต่หลักใหญ่ใจความตอนนี้อยู่ที่เนี่ยครับพยายามดักศอกดักเตะแข้งซ้ายไว้ครับถีบไว้ก่อนครับมังกรเพชร โอ้ยยกที่สามนี่โดนเสียบแหลมๆไปเยอะนะครับแต่ว่าตัวเองอ่ะมาได้ศอกแล้วทำเด่นผาด่างแตกครับมังกรเพชร
ดูมาตอนนี้ท่านผู้ชมชาวต่างชาติโอ้โหดูครับ หวาดเสียวแม่บางท่านนี่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอเลยครับมานักชกชาวไทยมาหัวจิตหัวใจสู้เหลือเกินไอ้นี่ครับมาเด่นผาด่างแกไม่สนแล้วครับมาคออยู่ไหนมังกรเพชรคออยู่ไหนคออยู่ไหน ดูครับมา มาทำท่าจะดีจะดีไปโดนหักล้มซะอีกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โหแม่นี่ครับมาวิ่งเข้าใส่เลยเด่นผาด่าง
ใครที่กลัวเลือดนี่อนุญาตให้หลับตาได้ครับฟังแต่เสียงผู้บรรยายได้ครับเลือดนี่เต็มหน้าไปหมดแล้วครับแต่หัวจิตหัวใจครับเอาเอาเริ่มจะตีเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับ
พยายามเจาะเข้าไปครับ เจาะเข้าไปครับ เจาะแนวรับของมังกรเพชรเอาซ้ายครับดักไว้ก่อนครับอ่าแล้วดูครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับ แม่ส่ายหัวเลยบอกแหมผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรครับ ให้คุณหมอดูหน่อยครับ โอ้โหมัน ถามว่ายาวไหมก็ไม่ได้ยาวมากนะพี่บอลนะแต่มันลึกนะ
ครับ ครับโอ้แต่ดูเด่นผาด่างดูคุณเอกดูแบบพยักหน้าแบบมาขอบพระคุณครับว่าผมพร้อมจะสู้มาตอนนี้สู้ติดเข้าไปเด่นผาด่างมาที่สำคัญอย่าไปพลาดไปเจอศอกอีกแล้วกันครับ
เออ เออ
ดูมานี่ครับมายิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแรงเด่นผาด่างฝ่ายน้ำเงินครับโอ้โหแต่ว่าแม่แค่ด้านไม่มีตำหนิเรื่องแผลแตกเพราะฉะนั้นนี่ครับต้องพยายามมากขึ้นอีกนิดนึงครับเด่นผาด่าง
ไฟนี้ถือว่าพิสูจน์หัวใจของเด่นผาด่างเลยนะครับสอบผ่านครับใจสู้ครับ แต่ว่าเริ่มจะหาตัวมังกรเพชรไม่เจอเหมือนกันครับ โอ้โหนี่ครับพอเดินเข้ามานี่หลับหูหลับตาโดนศอกได้นะครับ ปัดออกซ้ายออกขวาแล้วครับอ่ะหมัดต่อยเข้าไปครับเด่นผาด่างยังไม่ท้อครับ
เนี่ยพอได้ศอกครับหมายถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลยนะครับ พอได้ศอกปุ๊บมังกรเพชรจะตีตัวออกห่างเลยครับช่วงหลังไลน์ไปก็ไม่ตอบด้วยนะพี่บอลนะ
ครับ
<laughs> ตีตัวออกห่างแล้วครับ
นั่นน่ะสิครับโอ้โหเดี๋ยวดูว่าน่ะต่อไหมต่อไหมต่อไหม หมดยกที่สี่พักกันแป๊บเดียวครับ ทองเพื่อนคู่ใจเราต้องขอบพระคุณคุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
สามนาทีสุดท้ายนะครับรองคู่เอกของเราครับ มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับกับเด่นผาด่างแดงรถดีครับ เด่นผาด่างก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ต้องงัดมาทุกอย่างแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอกอยากจะออกอะไรต้องออกเลยครับเพราะว่าสี่ยกนี่มาดูครับโอ้โหแก กระแทกยับนางเงิบนางหงายไปครับ
โอ้ถ้านี่ไม่มีแผลแตกก็จะแหมมองภาพไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับ ยกสามไปเสียบแหลมแหลมบินตีอยู่ดีๆครับไปโดนศอกนะครับเด่นผาด่างครับ สถานการณ์ยกสี่แล้วก็ในยกห้าครับแหมอึดอัดเลยแล้วครับแบบนี้ครับแล้วมังกรเพชรเองเป็นมวยที่พอขึ้นนำใครแล้วเนี่ยโห จะไปกินแกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ว่ายังสู้อยู่ครับยังมีรูอยู่แล้วครับเด่นผาด่างขยับเข้าไปครับค่อยๆสืบค่อยๆหาช่องเอาต่อยลำตัวขึ้นใบหน้า
อ่านี่ครับว่ามาถูกทางแล้วครับไปน้ำเงินเด่นผาด่าง อ่าตอนนี้วงในอ่าแกรู้เลยครับว่าวงในตอนนี้จะไม่ได้เปรียบเพราะฉะนั้นนี่ครับเสริมกำปั้นแล้วครับ อ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งอนาคตไกลจากหนองบัวลำพูเลยครับฝ่ายน้ำเงินเด่นผาด่างโอ้ยนี่ครับแม่โอ้โหเมื่อกี้แม่เล็งไปที่ก้านคอเลยครับอ่ะยังได้ลุ้นอยู่อีกหนึ่งนาทีนิดๆนะคุณออส
หัวใจนี่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด่นผาด่าง แต่ว่าวันนี้ก็โอ้โหจุดเปลี่ยนเกมมันอยู่ที่ศอกครับ โชะเดียวนี่แหมแผลแตกนี่บัลเริ่มเลยครับ ชกดีมากครับวันนี้มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับอาวุธมวยหลากหลายแล้วก็ดูชกด้วยความมั่นใจเลยครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับมาแล้วครับซ้ายปรมาณูจากเมืองกล้วยไข่ครับบุญหลงของสวนภูรีสอร์ทเจอกับอีกหนึ่งนักชกที่ เก่งมากๆในรุ่นนี้เลยครับอย่างเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดีของเราครับ
ส่วนคู่นี้คู่รองนะครับ ช่วงปลายๆแล้วครับยกห้า สามสิบวินาทีประมาณตรงนั้นนะครับ ก็ยังเดินพยายามหาช่องนะครับ จะต่อยแต่ว่าเจอหมัดของมังกรเพชรมาถึงหน้าก่อนเลยครับถีบไว้ครับมังกรเพชร พยายามสกัดไว้ครับแข้งซ้ายเตะไว้ครับ
อ่าอ่ะนี่ครับปลายปลายยกแล้ว โอ้โหแต่หัวจิตหัวใจนี่แม่อย่างที่รู้กันแล้วครับสอบผ่านเลยครับเด่นผาด่าง โอ้โหแต่ว่าแม่ดันไปมีตำหนินะครับหมดยกสุดท้ายครับมาเนี่ยครับมหาเกอร์คลับนะครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยเลยครับนี่ครับผู้ชนะมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับ นี่ครับพักกันครู่เดียวครับคู่เอก แล้วครับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์